สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพามาขยายรู ขยายรูที่จะใส่ท่อหม้อน้ำนะครับ เป็นท่อใหญ่นะครับ ของเดิมเป็นท่อนิ้วสองนะครับ ตัวนี้จะใส่เป็นท่อนิ้ว นิ้วครึ่ง นิ้วสี่หุน นิ้วห้าหุนนี่แหละนะครับ ก็ไอตัวที่ผมเชื่อมไปในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับนี่ ไม่รั่วนะครับ แต่หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ เน้นใช้งาน ตัวนี้ก็ได้เอาตัวเก่าออกไปแล้ว ทีนี้ผมก็จะมาขยายรูนะครับ ขยายรูก็มีแท่งทองเหลือง หรือว่าเหล็กอะไรก็ได้ที่มันกลมๆนะ ที่มันเอาใส่ลงรูนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ตัวฝานี่จะเป็นทองเหลืองนะครับ เราก็จะขยายนะครับนี่คือวิธีขยายนะครับ ตัวข้างล่างก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ท่อที่ใส่เป็นทองเหลืองไปแล้วนะครับ ก็เคาะแบบใจเย็นๆนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เริ่มสวมเข้าได้แล้วนะ ทีแรกมันสวมไม่เข้านะครับ ทีนี้มันเริ่มสวมเข้าได้แล้วนะครับ นี่นะครับอย่าเย็นนะครับ ค่อยๆเคาะนะนะครับ ก็จะง่ายแล้วนะ แต่ยังไม่ได้หรอก เพราะว่ามันก็ต่างกันเยอะอยู่นะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นนิด ฝั่งนี้นิด แต่ก็ต้องให้กลมด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันไม่กลม เดี๋ยวตะกั่วจะทะลุลงข้างล่างหมดนะครับ เวลาเราทำ คือเราไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เราต้องเอาให้มันมีเหลือรูน้อยที่สุด เราขยายอย่างเงี้ยจะมีข้อเสียคือมันจะเริ่มมีรอยฉีกนะครับ มันจะเริ่มมีรอยฉีกเพราะว่ารูเดิมมันเล็ก ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีอะไรที่เราจะตัดก่อนได้ แล้วค่อยขยายออกนิดนึงให้มันเป็น เป็นโค้งๆมนๆอย่างเงี้ยนะครับ จะง่ายกว่าเนี่ยมันเริ่มฉีกแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้อยู่ ใช้งานได้นะครับ ตัวไหนตรงไหนที่มันไม่กลมเราก็ ค่อยๆเคาะออกมา มันไม่แข็งนะครับ แผ่นเนี้ยมันไม่แข็งนะทองเหลืองมันจะนิ่ม เหลือนิดนึง นะครับ เหลือนิดนึง นี่นะครับจะเริ่มมีรอยฉีกแล้ว คือ ผมไม่ใช่มืออาชีพในการทำหม้อน้ำนะครับแต่ผมต้องทำเองเพื่อที่จะลดต้นทุน นะครับ ของการลงทุน หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำรถเกี่ยวนะครับ สิ่งไหนที่เราพอทำได้เองเราก็ต้องทำเองนะครับ เวลามันฉีกมันจะมีข้อเสียคือมันจะเบี้ยว มันจะไม่ค่อยกลม เราก็ค่อยงัดเอา โอ้เหลือใหญ่อยู่นะเนี่ย เหลือเยอะเหลือเยอะไม่ใช่เหลือใหญ่เหลือเยอะ ตรงนี้น่าจะไม่ขยายขึ้นมาแล้วเราจะเอาลงล่างนิดนึง เอาขึ้นบนหน่อยนิดนึงก็ได้ น่าจะได้อยู่นะ เหลืออีกนิดนึง ตรงนี้แหละที่มันไม่กลมเท่าไหร่ อื้อหือ ได้หรือเปล่า เนี่ยแหละ ท่อน้ำสะบัด เป็นอย่างลูกปืน อืม